สวัสดีค่ะทุกคนข้าววินะคะ คลิปนี้นะคะข้าวจะมา unbox ของเข้าหออีกแล้วค่ะ เย้ เนื่องจากทุกคนนะคะชอบคลิปที่ข้าว unbox ของเข้าหอมมากข้าวก็เลยจะจัดมาให้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราจะมีของเข้าหอด้วยหรือเปล่า <laughs> ซึ่งวันนี้นะคะข้าวต้องขอบคุณทาง Index Living Mall มากเลยนะคะ ที่เขาส่ง Surprise Box มาให้ข้าวนะคะ item ต่างๆมากมายที่เราจะมาเปิดกันนะคะทุกคนตอนสุดท้ายเนี่ยข้าวจะพาทุกคนมา room tour ด้วยนะคะ ว่าของเนี่ยที่อยู่ในกล่องเนี้ยพอมาอยู่ที่ห้องข้าวแล้วออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยค่ะ มาเริ่ม unbox กันเลยค่ะ ด้านบนนะคะเขาจะมีเขียนว่า Open me แทมทาราเลมแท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 มว้าวคืออะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูทีละอันนะคะมาอย่างแรกเลยก็คิดว่ามันเป็นได้หลายอย่างนะใส่ของก็ได้หรือจะเป็นถังขยะก็ได้นะคะ อันนี้น่ารักเป็นสีครีมนะคะอันนี้โหที่ Index ก็มีนะเนี่ยแบบเนี้ยใครหลายๆคนอ่ะพอพูดถึง Index Living Mall อาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวหรือเปล่าแต่ไม่จริงนะคะ Index Living Mall เนี่ยมีของหลากหลายสไตล์เลยคือแบบว่าสามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการของทุกคนเลยมีทั้งของแต่งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเฟอร์นิเจอร์ต่างๆมีเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนไปไปดูกันต่ออ๋ออันนี้เป็น hot item นะคะ นั่นก็คือลิ้นชักไม้อเนกประสงค์นั่นเองนี่มันคือน้องคนนี้นะคะคือลิ้นชักไม้อเนกประสงค์นะคะเป็น hot item ของกล่องนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปแกะดูกันว่ามันเป็นยังไงเรามาแกะน้องดูนะฮะ อุ้ยข้ารู้แล้วว่าเดี๋ยวจะเอาน้องเขาไปตั้งไว้ตรงไหน <laughs> ว้าวยังว้าวแกะยังไงเนี่ยแกะยังไงอะว้าวอุ้ยสวยอะอันนี้คือเป็นลิ้นชักอเนกประสงค์ลายไม้สวยมากเลยนี่นะคะก็คือลิ้นชักอเนกประสงค์ลายไม้ตรงนี้คือเขาจะมีสามชั้นให้เราสามารถเปิดใส่เก็บของได้ดีอ่ะดูดิทุกคน โอ้ ดีมากเดี๋ยวข้าวจะลองเอาไปตั้งไว้ในห้องนะคะแล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะไปค่ะไปชิ้นต่อไปกันเลยอุ้ยนี่ดีงามมากเลยอะชิ้นต่อมานะคะนั่นก็คือนาฬิกาปลุกตั้งโต๊ะนั่นเองอุ้ยอ๋อมันเป็นเหมือนนาฬิกาดิจิตอลนะคะอุ้ยสีขาวด้วยสวยเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะคะดีมากเลยนี่ อันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้คือหลอดไฟตั้งโต๊ะไม่ใช่หลอดไฟโคมไฟอันนี้คือโคมไฟตั้งโต๊ะนะคะทุกคนเฮ้ยสวยอะโคมไฟตั้งโต๊ะนี้สวยมากเลยอะแล้วน้องเขาไม่หนักมากด้วยนะคะนี่น้ำหนักเบาไปต่อกันฮะอะไรเนี่ยมันคืออะไรที่เก็บรองเท้า คือที่เก็บรองเท้านะคะ เดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันเป็นยังไง โอ้อ๋อ คือเราสามารถวางรองเท้าไว้บนนี้ได้ นี่วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ยดีอะแล้วก็เก็บรองเท้าไว้ มันก็จะเป็นระเบียบด้านบนเนี่ยก็สามารถแบบตั้งของตั้งของได้นะคะ อ๋อ มีสองอันสีเดียวกันเลยเอ้ยดีไว้เก็บรองเท้า โอ้โห อันนี้ดูออกเลยว่าคืออะไร อันนี้นะคะน่าจะเป็นตะกร้าเก็บของแหละใช่ไหม มีฝาเปิดปิดนะคะ เอาไว้ใส่ของได้ อันนี้ก็จะมีไซส์เล็กนะคะ กับไซส์ใหญ่ นี่ เป็นสองอันแบบนี้มาเป็นชุดอย่างนี้นะคะ มีอีกนะคะ ทุกคนจะบอกว่ามีอันที่เขาไม่ได้เอาลงกล่องมาอีกนะคะ มันใหญ่ค่อนข้างใหญ่กว่ากล่องไปเยอะเลย ก็เลยไม่ได้เอาใส่เข้าไปในกล่องนี้นะคะ เอ้ยเขาบอกแล้วว่า Index ก็มีอันนี้ด้วย Index มีของเยอะมาก เนี่ยทุกคนมันคืออะไรนะ เป็นโต๊ะรีดผ้าแบบอันเล็กอะคือแบบนั่งรีดอย่างเงี้ย ใครที่คิดว่า Index ไม่มี Index ก็มีนะคะ อันนี้คือมีของหลากหลายสไตล์มาก จากที่ข้าวแกะมาทุกคนจะสังเกตได้ว่า คือนอกจากจะมีของใช้ต่างๆแล้วเนี่ย มันยังมีของแต่งห้องอีกที่เป็นชั้นไม้อันนี้นี่เป็นทั้งแบบของแต่งห้องทั้งแบบเออของใช้ในห้องเลยนะคะ โคมไฟเขาก็โคมไฟอะไรโคมไฟเขาก็ดีไซน์สวยงามนี่เนี่ยต่อไปไหมฮะ อันสุดท้ายอันสุดท้าย อันสุดท้ายนะคะ นี่ทุกคนเขาคือลิ้นชักขนาดใหญ่เลยนี่ใหญ่เท่าตัวเข้าเลยอะสีดำนะคะนี่คือเหมาะกับข้าวมากตรงที่แบบว่าห้องข้าวอะของเยอะมากทุกคนเยอะมากจริงๆ ถ้าทุกคนเห็นตอนนี้นะคือแบบโอ้ my god มันเยอะมากแล้วการที่แบบมีลิ้นชักอันเนี้ยมันจะทำให้ห้องข้าวดูระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนนี่มีสามชั้นนะคะ ทุกคนและอีกอย่างหนึ่งคือน้องเขาประกอบง่ายมาก ไม่ได้แบบประกอบยากอะไรเลย และนี่นะคะก็คือของทั้งหมดนะคะที่เข้าได้จาก Surprise Box นะคะของ Index Living Mall นะคะ นี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวข้าวเนี่ยจะลองเอาของทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ในห้องข้าวนะคะ แล้วดูว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนจะเป็นยังไงนะคะ ต้องไปดูนะคะทุกคนไปค่ะ ไป room tour ห้องข้าวกันเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ข้าวก็ได้จัดห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านมาประมาณสองวันถ้วนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่มุมแรกกันเลยค่ะ ไปค่ะ room tour ห้องข้าวกันค่ะทุกคน มุมแรกนะคะก็จะเป็นมุมนี้เปิดประตูมาเลยนะคะ ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่ห้อยต่างๆก่อนออกจากห้องเผื่อเราลืมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่มาดูตรงนี้ภูมิใจนำเสนอมากที่วางรองเท้า อันนี้คือชั้นวางรองเท้าจาก Index นะคะ ที่ข้าวเปิดกล่องไปเมื่อสักครู่นี้ไม่เมื่อสองวันที่แล้ว นี่ทุกคนมันดูเป็นระเบียบมาก จากแบบว่าตรงนี้มันจะรกมากเลยนะ เพราะว่าข้าวใช้ชั้นวางรองเท้าที่มันแบบว่าเห็นรองเท้าเลยอะแต่พอเราเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบกล่องแบบเนี้ย มันจะทำให้แบบดูสะอาดมากยิ่งขึ้นดูไม่รกหูรกตา นี่แถมเก็บรองเท้าได้เยอะมากอีกนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนเนี้ยก็ยังสามารถเอาตั้งของได้อีกเนาะ อันนี้ข้าวเอาตั้งถุงเท้าเนาะเผื่อใส่ อันนี้ก็จะเป็นกล่องรองเท้าต่างๆนะคะ ที่เราเก็บรักษาไว้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เสื่อโยคะนะคะดีมากเลยตรงนี้สวยมากเดี๋ยวข้าจะให้ทุกคนนะคะดูภาพก่อนหลังว่าเป็นยังไงเนาะมุมนี้ไปค่ะไปดูภาพก่อนหลังกัน มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมโต๊ะทำงานของแพมนะคะเห็นได้ชัดว่าเพิ่งทำงานเมื่อกี้เลยนะคะมีเหมือนเดิมเลยแบบที่ข้าวเคย room tour ไปที่คลิปที่แล้วแล้วเลยนะคะแต่ว่าที่ต่างไปกว่านั้นก็คือนี่เรามีถังขยะน่ารักปุ๊กปิ๊กมากของ Index นะคะที่ข้าวได้มาเนาะก็เอาไว้ตรงนี้นะคะเผื่อแบบว่ามีกระดงกระดาษที่อยากทิ้งก็ทิ้งไว้ตรงนี้เลยถัดมาค่ะเป็นโซนทีวีนี่เขาจะให้ทุกคนเห็นเป็นไงขึ้นภาพ before เลยก่อนหน้านี้คือรกมากก่อนหน้านี้ตรงนี้คือของเต็มมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าช่องตรงเนี้ยมันเป็นช่องที่ไม่มีประตูมาปิดทำให้แบบว่าเวลามองเข้ามาเนี่ยมันจะดูของรกมากแต่ตอนนี้ค่ะเราได้เอาชั้นของ Index มาวางแล้วซึ่งมันเข้าพอดีมากแต่จริงๆแล้วมันเป็นสามชั้นเนาะแต่ตอนแรกมันเป็นสามชั้นแต่ว่าคืออันเนี้ยน้องเขาสามารถแยกชิ้นออกจากกันได้เขาก็เลยแยกมาเป็นสองชิ้นแล้วเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนี้ก็จะเก็บพวกของจิปาถะต่างๆนะคะขนมขนมแมสแก้วนุ้งแก้วน้ำอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะด้านล่างก็ของจิปาถะอีกเช่นเคย ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ที่ไหนที่ช่องทิชชู่อะไรแบบเนี้ย เก็บไว้ในนี้เลยนะคะส่วนต่อไปนะคะเป็นส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งก็เหมือนเดิมปกติที่ข้าวเคย room tour ไปก็จะแบบรกๆประมาณนี้เลยล่ะ <laughs> แล้วก็ของเยอะมากๆไปเดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันเลยค่ะถัดมานะคะเป็นมุมนี้เลยเป็นมุมที่ข้าวภูมิใจนำเสนอทุกคนมากนะคะเพราะว่ามุมนี้เหมือนข้าวจัดใหม่หมดเลยนะคะมาดูกันตรงมุมแรกก่อนนะคะนี่มุมนี้เป็นมุมหัวเตียงค่ะทุกคนเห็นอะไรที่เปลี่ยนไปคือข้าวเอาน้องนาฬิกาปลุกมานะคะน้องชื่อนาฬิกาปลุกหรือเปล่านาฬิกาตั้งโต๊ะน้องโคมไฟโคมไฟตั้งโต๊ะมาตั้งไว้ตรงนี้ทุกคนคือเขาจะบอกว่าน้องสว่างมากและสวยมากเวลาเขาเปิดนี่ เฮ้ยสวยไหมแบบว่าก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยเราจะเล่นโทรศัพท์เราก็เปิดโคมไฟนี้ทิ้งไว้ปิดไฟไปเลยแล้วพอจะนอนก็ปิดไฟ ปึ้มนี่ดีมากแล้วน้องคนนี้นะคะคือเขาสามารถบอกเวลาบอกอุณหภูมิบอกอะไรต่างๆได้หมดตั้งนาฬิกาปลุกนี่เขาตั้งไว้ เจ็ดโมงสี่สิบพอตอนเช้าน้องเขาก็จะจะดังนะคะเราก็ต้องกดปิดปึ้งปึ้งน้องเขาก็จะปิดแบบนี้เลยนะคะอันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเขาจะขึ้นภาพ before ให้ดูเพราะว่าก่อนหน้านี้ตรงนี้คือจะรกมากจะมีแต่หนังสือแต่ตอนนี้คือแบบดูสะอาดตาปะเพราะว่าไงเพราะว่าเรามีกล่องอันนี้นะคะที่ได้มาจาก Index เนาะเขาก็เก็บพวกเอกสารต่างๆไว้ในนี้นี่มุมถัดมานะคะก็จะเป็นมุมที่ข้าวตั้งขึ้นมาใหม่เหมือนกันก็ข้าวขอเรียกมุมนี้ว่าเป็นมุมทำงานของข้าวแล้วกันเนาะเพราะตัวนู้นแพมก็แย่งไปแล้วตัวนี้ข้าวก็ไว้ทำงานนะคะอันนี้เนี่ยเป็นลิ้นชักอเนกประสงค์นะคะที่ได้มาจาก Index เลยเป็น hot item เลยซึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ยพอมันมาวางกับโต๊ะไม้ที่เขามีอยู่แล้วแล้วก็เขาได้ตะกร้าหวายอันนี้มาด้วยพอใส่เข้าไปแล้วมันพอดีแล้วมันดูแบบมันดูดีอะทุกคนแถมแบบว่านี่คือต้นมอสซาเรลล่าปลอมของข้าว กับตะกร้าหวายที่ข้าวมีอยู่แล้วเนาะมันทำให้ทุกอย่างแบบดูน่ารักเข้ากันไปหมดเลยอะมุมนี้ก็จะเป็นมุมของข้าวนะคะ ตรงนี้เนี่ยตรงด้านนี้ข้าวก็จะไว้วางแบบเทียนหงเทียนหอเวลาอ่านหนังสือหรือว่าเวลาทำงาน ด้านในนี้ก็จะมีพวกโน้ตต่างๆนะคะ นี่ก็จะมีพวกสมุดอะไรอย่างเงี้ยมาดูเร็ว ด้านบนเนี่ยข้าวก็จะมีโน้ตไว้ด้วยนะคะ ว่าข้าวต้องทำอะไรบ้างงานไหนด่วนก็จะขึ้นไว้ข้างบน รองมาก็จะล่างๆอย่างนี้ นี่มาดูในลิ้นชักก็จะมีลิ้นชักแรกจะมีพวกโน้ตต่างๆนี่นะคะ ลิ้นชักที่สองก็จะมีเป็นฮาร์ดดิสก์อันนี้แหละก็จะใส่พวกอุปกรณ์ไอทีต่างๆที่เกี่ยวกับ iPad MacBook อันนี้ก็จะเป็นพวกปากกานะคะต่างๆ จะสังเกตได้ว่ายังไม่ค่อยมีของอะไรในนี้มากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเพิ่งเปิดเทอมเนาะ และอย่างหนึ่งข้าวเนี่ยไม่ค่อยได้เรียนแบบว่าเป็นเขียนกับกระดาษเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาจะเขียนกับ iPad หรือไม่ก็ทำงานเอกสารทำงานพิมพ์มากกว่า ส่วนด้านในเนี่ยข้าวตั้งใจไว้ว่าจะให้เป็นที่เก็บหนังสือนะคะ ซึ่งตอนนี้ข้าวยังไม่ได้หนังสือมาเลย ในนี้ก็ยังไม่ได้เก็บอะไรมากนะคะ เพราะว่าข้าวยังไม่ได้หนังสือมาก็ยังไม่มีอะไรเก็บ ก็คิดไว้ว่าถ้าได้หนังสือจากอาจารย์มาหรือว่าได้ชีตมาก็จะไว้ในนี้แหละ นี่มุมนี้ก็จะเป็นมุมน่ารักอีกมุมหนึ่งนะคะ เราไปดูมุมนี้กันเลยถัดมานะคะ ทุกคนสงสัยใช่ไหมล่ะว่าลิ้นชักที่มันมีสามชั้นเนี่ยอีกชั้นหนึ่งอยู่ไหนเดี๋ยวข้าจะให้ดูค่ะ นี่ข้าเอาลิ้นชักมาวางไว้ตรงนี้นะคะมันก็ทำให้แบบว่าตรงนี้ดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นเพราะปกติแล้วตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่เลยที่กองไว้แต่ตอนนี้มีน้องมาน้องก็จะเก็บผ้าไว้ตรงนี้ได้นะคะทุกคนนี่ก็จะช่วยจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าของเราถัดมานะคะเป็นมุมสุดท้ายและไม่ท้ายสุดนะคะของห้องนี้ก็คือจะเป็นมุมแบบว่าเครื่องครัวต่างๆนะคะที่ตั้งอยู่ตรงนี้ถามว่าได้ทำกินไหมก็ไม่นะคะแต่ว่าก็มีไว้เพื่อความอุ่นใจนะคะก็เป็นเครื่องครัวเครื่องกินต่างๆนะคะส่วนด้านนี้นี่เขาได้ที่รีดผ้ามาจาก Index นะคะก็มันเล็กกระทัดรัดแล้วสีมันสวยนะอีกอย่างหนึ่งคือมันสะดวกสบายปกติแล้วเขาจะรีดผ้ากับเตียงซึ่งมันแบบรีดยากมากแล้วก็ได้น้องตัวนี้มาก็รีดเลยค่ะรีดชุดนี้นี่แหละเมื่อกี้เลยก็วางแช่ไว้ให้อันนี้มันเย็นก่อนเพราะปกติแล้วอ่ะก็คือเขาจะพับเก็บแล้วก็ซ่อนไว้ข้างตู้อย่างเงี้ยก็สะดวกสบายนะคะทุกคนนี่ส่วนน้องสองคนนี้ก็โดนเนรเทศมาอยู่ตรงนี้นะคะปกติจะอยู่หัวเตียงแต่ว่าไม่มีที่แล้วก็เลยโดนมาอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบตะกร้าผ้าถังขยะนะคะแล้วก็นี่ทุกคนข้าวมีน้องต้นไม้อยู่นอกระเบียงน้องก็ไปอาบแดดแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเอาน้องเข้ามาละก็ประมาณนี้เนาะนี่นะคะก็เป็น room tour mini room tour แล้วกันเนาะของห้องข้าวในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ Index ด้วยนะคะที่ส่งแบบว่ากล่องอันใหญ่ม มากๆมาให้ข้าวแล้วข้างในเนี่ยก็มีแบบว่าของตกแต่งห้องของแต่งห้องเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์เก็บของต่างๆเยอะแยะมากมายเลยอันไหนที่คิดว่าแบบ Index จะไม่มีเนี่ยก็ Index ก็มีนะคะเช่นแบบพวกของใช้ในห้องอะไรแบบเนี้ยตอนแรกคิดว่า Index จะมีแค่แบบเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่าไม่มีพวกของใช้มีพวกของแต่งห้องเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ใครที่สนใจอยากจะช้อปปิ้งนะคะก็สามารถไปช้อปปิ้งได้ที่เว็บไซต์ของเขาเลยหรือว่าอยากจะไปที่สาขาของเขาก็ได้นะคะก็มีหลายสาขาเลยเนาะวันนี้ข้าวก็ไปแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องข้าววิด้วยนะคะวันนี้ข้าวไปแล้ว บ๊ายบาย